และแล้ววันนี้มันก็มาถึงนะ วันที่กล้อง Olympus ของผมเองเนี่ยเริ่มมีอาการเอ๋อนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอยู่ดีมันก็ไม่สามารถปรับค่า F ได้นะฮะ แล้วก็ปรับอะไรไม่ได้เลย อาการมันเหมือนกล้องหาเลนส์ไม่เจอนะฮะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ใส่เลนส์ สิบสอง ห้าสิบ นะฮะ มันก็ควรจะหากันเจอเนาะ ผมจะลองปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะฮะ คืออันเนี้ยไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรก อย่างแรกก็ปิดกล้องก่อนเลยฮะ ทีนี้ผมก็จะถอด เลนส์ออก แล้วก็ถอดแบตออก ผมก็ถอดแบตออกด้วย ทีนี้ต่อไปนะฮะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะใช้สเปรย์เนี่ยฮะช้างน้อยทำความสะอาดหน้าสัมผัสหรือแผงวงจรเป็นสูตรแบบแห้งเร็วนะฮะ ลองฉีดไปที่ขั้ว contact สามจุดดูก่อน สามจุดที่ว่ามีตรงเลนส์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงเมาส์ แล้วก็ด้านในที่เป็นส่วนที่สัมผัสกับแบตเตอรี่นะฮะ จะลองฉีดสามส่วนนี้ดูก่อน ถ้าหายก็คงดีไป ถ้าไม่หายก็ บรรลัยแล้วฮะ <laughs> โอเค มาเริ่มทีละจุดกันก่อน มันเป็นสเปรย์ที่ไว้ล้างแผงวงจร เอาไว้ล้างคราบจระบีก็ได้นะ Degrease Cleaner มันมีสองสูตรนะ มีสีนี้กับสีแดงก็ สีแดงผมไม่เคยใช้ก็เลยไม่มีข้อมูล เอาสีนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะฉีดไปที่ขั้วสัมผัสนี้ก่อนนะฮะ ฉีดเบาๆฮะ ฉีดเบาๆฮะ อ่า ให้น้ำมันค่อยๆไหลไป อ่า โอเค ตรงนี้ฉีดเรียบร้อยแล้ว ส่วนเลนส์ก็พักไว้ก่อน ทีนี้ผมมาฉีดที่ตรงขั้วนี้ ไม่รู้จะได้ผลป่ะฮะ กดให้เบาที่สุด โอเค ตรงนี้เสี่ยงนิดนึงนะฮะ มีหยดไปที่เซ็นเซอร์นิดหน่อยแต่เดี๋ยวผมค่อยไล่เช็ดทีหลัง แล้วก็ตรงนี้ตรงขั้วแบตด้านใน ก็อัดเข้าไปเลยฮะ เปิด ทีนี้ก็คอย ระหว่างคอยนี่ผมจะมาเช็ดตรงหน้าเซ็นเซอร์ที่โดนนิดนึงฮะ ตอนนี้ผมก็เช็ดทำความสะอาดเซ็นเซอร์ที่โดนละอองไปนิดหน่อยแล้วนะฮะ มาลองดูกัน เริ่มจากการใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปก่อน ปึ๊บ จากนั้นก็ใส่เลนส์กลับเข้าไป โคตรลุ้นเลยฮะตอนนี้ มาลองเปิดกล้องกันดูฮะ เปิดปุ๊บ อ่า หายเฉย <laughs> เออ เท่าที่ผมคิดออกนะ ผมคิดว่าหน้าคอนแทคมันอาจจะสกปรกแหละ ทำความสะอาดหน่อยก็ใช้ได้ แต่ก็ไม่กล้าฟันธงนะว่าวิธีนี้จะใช้ได้ผลเสมอไปอย่างนี้ทุกครั้งหรือเปล่า เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะกับกล้อง Olympus รุ่นเก่าๆเนาะ ฝากเป็นข้อมูลครับสำหรับคนที่ใช้กล้องรุ่นเก่าแล้วมีอาการแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะ ลองหาสเปรย์ล้างแผงวงจรเนี่ย มาลองฉีดทำความสะอาดขั้วสัมผัสทั้งหลายดูก่อนนะ ถ้าโชคดีมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ยังใช้งานได้ แต่ถ้าโชคร้ายต้องมองหากล้องตัวใหม่กันละฮะทีนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมไม่มากก็น้อยครับ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ